สังยุตตนิกายสคาถาวรรคเล่มที่หนึ่งภาคที่หนึ่ง เล่มเบอร์ยี่สิบสี่ นันทนะวรรคที่สอง สูตรที่หนึ่งนันทนสูตรว่าด้วยคำของพระอรหันต์ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี กรุงสาวัตถีณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระพุทธพจน์นี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์องค์หนึ่งแวดล้อมด้วยหมู่นางอัปสร อิ่มเอิบพรั่งพร้อมด้วยเบญจกามคุณอันเป็นทิพย์ พวกนางอัปสรบำเรออยู่ในสวนนันทวันได้กล่าวคาถานี้ในเวลานั้นว่า เทวดาเหล่าใดไม่เห็นนันทวันอันเป็นที่อยู่ของหมู่นรเทพสามสิบ ผู้มียศ เทวดาเหล่านั้นย่อมไม่รู้จักความสุข ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเทวดานั้นกล่าวอย่างนี้แล้วเทวดาองค์หนึ่งได้ย้อนกล่าวกะเทวดานั้น ด้วยคาถาว่า ดูก่อนท่านผู้เขลาท่านย่อมไม่รู้จักคำของพระอรหันต์ทั้งหลายว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปความสงบระงับสังขารเหล่านั้นเสียได้เป็นสุขจบนันทนสูตรที่หนึ่ง อรรถกถานันทนสูตร บทว่าเอตดะโวจะความว่า บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคำเป็นอาทิว่า เรื่องนี้ได้เคยมีมาแล้วดังนี้ สองบทว่าอัญญตราเดวตาได้แก่เทวดาผู้เป็นพระอริยสาวิกาองค์หนึ่งบทว่าปัจจภาสิอธิบายว่า เทวดาผู้โง่เขลานี้ย่อมสำคัญสมบัติของตนนี้ว่าเป็นของมั่นคงเป็นของไม่หวั่นไหวย่อมไม่ทราบถึงความที่สมบัตินั้นมีการแตกสลายเป็นธรรมดา ด้วยเหตุนี้เทวดาผู้เป็นพระอริยสาวิกาผู้ไม่ละความตั้งใจแสดงสภาวะจึงได้ย้อนกล่าวด้วยคาถานี้ว่าณตวังบาเลแปลว่าดูก่อนท่านผู้เขลา ไม่รู้ว่าสังขารความเป็นจริงก็คือไม่เที่ยง บทว่ายถาอะระหะตังวะโจอธิบายว่า เมื่อคัดค้านความต้องการของเทวดาผู้โง่เขลาอย่างนี้ว่า ท่านย่อมไม่รู้คำของพระอรหันต์ทั้งหลายโดยแท้จริงดังนี้แล้ว บัดนี้เมื่อจะแสดงคำของพระอรหันต์ทั้งหลายจึงได้กล่าวคำว่าอนิจจาเป็นต้น บรรดาคำเหล่านั้นคำว่าอนิจจาสัพเบสังขาราอธิบายว่า สังขารอันเป็นไปในภูมิสามทั้งหมดชื่อว่าไม่เที่ยง เพราะอาจว่ามีแล้วหามีไม่เกิดแล้วก็ดับไป คำว่าอุปาดวยธรรมิโนได้แก่สภาวะที่เกิดขึ้นและเสื่อมไปมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา คำว่าอุปัชชิตวานิรุชฌันตินี้เป็นไวยพจน์ของคำก่อนก็คือคำว่าอุปาดวยะนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งแปลว่าเพราะเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่ามีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ก็ในที่นี้ท่านถือเอาฐานะในลำดับนั้นนั่นแหละด้วยศัพท์ว่าอุปาดะ ก็คือเกิดวยะก็คือเสื่อม คำว่าเตสังวูปะสโมสุโขอธิบายว่าพระนิพพานกล่าวคือความเข้าไปสงบระงับแห่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเป็นสุขนี้เป็นคำของพระอรหันต์ทั้งหลายดังนี้แลก็คือคำของพระพุทธเจ้านั่นเอง